สวัสดีค่ะพ่อทานข้าวนะคะเตอพ่อชูสอสงนิ้วเก่งมากยิ้มด้ยิ้มได้ตาเต๋อได้อ่ากินต่อกินต๋อถือเองด้วยนะถือเองกินเองโอ้โหเก่งมากนี่คือมื้อกลางวันของพ่อนะคะ มีกลางวันนะคะมืกลางวันพ่อเก่งมากเลยเก่งเก่ง โอ้ตอนท่ากินก็หล่อแล้วเนี่ยท่ากินก็หล่อนเนี้ยถือเองแต่กินเองเลยโหยังเก่งเลยอโอ

อเออจะหมดแล้วจะหมดแล้วด oh, right? oh. oh, oh, ้อดโอ้โหก้นถวยแล้วค้นถวยแล้วโอ้โหโอ้โหย่งเก่งอย่งเก่งเลยก็กินข้าวอย่างเก่งเลยเอาจะชื่อออะไร เอาอนนะไรช้อนอ่ะกระดาษกระดาษไ่ง่ายเหมือนเช็ญให้แล้วไงเสร็จแล้วโ okay. อเคกินต่อป่ะหมดแล้วอิ่มแล้วโอ้ดหดน้ำอยู่ข้างข้างด,น, <c oughs> ดงน้ำอยู่ข้างกินน้ำต่อพอดื่มน้ำเก่งจังเลย <c oughs>